เหนื่อยวันนี้เหนื่อย ลุยป่าไผ่ ตรงนี้ยังไม่เกิดหน่อนะข้างล่างเกิดหน่อแล้ว ตรงนี้หน่อไผ่นะครับกำลังจะเกิด <laughs> จะเริ่มมีหน่อใหญ่แล้วครับ นานๆกลับมาทีบ้านหน่อยนะครับช่วงนี้ถ่ายสวนไผ่ โอ้ เจอแสงพระอาทิตย์ ป่าไผ่ นู่นร่องสวนนะครับดูความยาวของร่อง นู่นไปนู่น สวยไหมครับแค่นี้นะครับ